กินข้าว กินข้าวเช้าเก้าโมงครึ่ง บ่แม่นข้าวสวย อิหยังวะ
อืมแซ่บเด้ต้มปลาแซ่บแซ่บว่ะนัวดีต้มดีไปนะ
อืม ไปคันอ้ายเดชเลาเฮ็ดนี่ บ่ลองบ่พลาดแล้ว เลาเฮ็ดแซ่บคักแนว
มันสดน้ำหมูคือว่าน่ะไป
แซ่บคักนัวนัวดีเป็นหยังนัวทั้งต้ม
อืม เลาต้มใส่สูตรกะเพราพู้นตั่ว สูตรศรีสะเกษตั่วหนิ
แซ่บแซ่บทั้งเอาอยู่
เออ แซ่บมันต้มใส่กะเพราน่ะ
ก็แม่น
เอาบอกสูตรดูน่ะ เลาบอกถามสูตรเลา เลาเฮ็ดสูตรแบบใดเนี่ย
ถ้าแม่นขี่บ้านอยู่กับหัวหน้าหัวหน้า สมเด็จนี่เถียงเบิดมือนะ
ฮะ
หัวหน้าบ้านก็สิมักอบแม่นบ่นี่ก็สิมักอบนะผู้นี้ไปอบก็ต้องเอาของผู้นี้ออกบาดนี้ต้องแน่นอนหมดนะบาดนี้แห่งคัก
อือ
ขนาดว่าได้แต่ดมกินซื่อๆก็ยังแซ่บแล้วนะ
อือ มันแซ่บจั่งใด
หัวหน้าสมเด็จนี่ไปอบได้เท่าบ่หัวหน้าบ้านมาก็ว่าโอ๊ยบ่สุกเทื่อเอาของผู้นี้ออกแล้วของเจ้าของยัดไว้เถียงกันอีหลีคนคือกัน
ว่า มื้อวานนี้เนาะ มันอิหยังมันไงกรุบวะ
หือ
ไงกรุบเนาะ เวฟเนาะ เราก็ว่าแม่นของเราไหมเนาะ เปิดออกมาบ่แม่น ที่แท้แม่นของไอ้บักเอบ่ เวฟไว้บ่แม่นคือกัน แต่ว่าแม่นตู้ลุ่มตู้ล่างล่ะ มันควรแบบขิวออกมาเนี่ยมื้อวานนี้ เวฟมื้อวาน
เข้าไปในความกลุ่มอยู่เว้ย
<laughs>
ยังเยกว่ะ
เรื่องมันกระทะใหม่
แต่บักพริกก็บ่ไหม้เนาะ
เรื่องว่าว่าว่าใส่กระทะไฟฟ้าเนาะ
อือ
ท่านมาใหม่พริกกับว่าแม่นติ
แค่ว่ามันกระทะทั้งหมดบ่แม่น
อือ บักพริกก็อยู่ดีดีอยู่
พริกกับว่าใหม่ครับ
<chuckles>